สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุกูสุคนครับผม มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาดักปลาไหล นะครับ ตุ่มเฮา ง่าดอกบัวครับผม ตุ่มน้อยพี่น้อง วัดรอบ 60 เซนครับผม โอ้ เบี้ยวเบิดเลย ตัวนี้วัดรอบ 70 เซนพี่น้อง ง่าดอกบัวกันครับผม เอามานำกัน 10 กว่าหลังพี่น้อง บ่รู้ว่าสิดักเบิดบ่ดอก ไม้มันแคบครับผม ไม้บ่กว้าง มันที่จริงไม้มันกว้างอยู่ดอกครับ แต่ว่ามันติดป่าเขาเขาเจ้า เขาเจ้ายังบ่ได้เกี่ยวเขาครับผม เดี๋ยวเฮาพี่น้อง หอยเชอรี่สด แล้วก็ไข่ไก่ครับผม ก็เติมไปเลยพี่น้อง สองหน่วยเลยครับผม แล้วก็ใส่น้ำข้าว ทาปากง่าจักหน่อยพี่น้อง แบบนี้ครับผม โอ้ หอยเชอรี่ใหญ่โพด ฮอดตะบ่ลงพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายพี่น้องเบิ่งหมายจักหน่อยครับผม นี่ครับสภาพหมาย ปลาหญ้าเขานกเต็มเลยพี่น้อง แต่ว่ามันยังติดป่าเขาเขาเจ้าอยู่ ฝั่งทางพุ้นยังไปดักบ่ได้ครับผม เราก็จะดักไปแค่นี้ล่ะ บ่รู้ว่าสิได้จักหลังครับผม ขออนุญาตดักให้พี่น้องเบิ่งจักหลังครับผม หลังแรกแหกมันเฮาเอานี่ละพี่น้อง ผมเปิดหญ้าไว้แล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตพันแขนเสื้อขึ้นจักหน่อยครับผม เพราะว่าแต่ฝั่งสั้นๆ พี่น้อง ผมเปิดหญ้าข้างล่างไว้แล้ว พยายามเปิดหญ้าข้างล่างให้มันโล่งๆ ครับผม แล้วก็ตุ่มเฮาก็หันง่าไปนำฝั่ง ไปข้างฝั่ง นี่ครับ มาก็หยอกๆ จักหน่อยครับผม หยอกหญ้าจักหน่อย แล้วก็พยายามหาหญ้านี่มาคล้อง ถ้าบ่มีหญ้าคล้องก็เอาไม้สักครับผม ให้มันแน่นๆ แบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตดักให้พี่น้องเบิ่งหลังเดียวนี่เด้อครับเด้อ เพราะว่าหกซะเหลือเกิน จักสิถ่ายได้บ่ได้พี่น้อง มื้ออื่นก็ได้ จ้ะ ขออนุญาตไปดักให้มันแล้วก่อนครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ อากาศเย็นๆ พี่น้อง เช้านี้อากาศดีคักครับผม มีหมอกลงพร้อม พาพี่น้องมายามตุ่มปลาไหล ที่ดักไว้เมื่อวานครับผม กับเหยื่อที่ดีที่สุดในโลก <laughs> แต่ว่าก่อนที่ไปยามพี่น้อง ขออนุญาตเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องจักหน่อยครับผม สำหรับพี่น้องที่สู้การสู้งานกรุงเทพฯ กรุงไทยหรือว่าต่างประเทศ ที่บ่ค่อยมีเวลากลับบ้านนะครับเนาะ อีสานบ้านพรเก็บบรรยากาศมาฝากแล้วครับผม บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง โอ้ สุดยอด ไปพี่น้อง ลุ้นเบิ่งตุ่มปลาไหลเฮาครับผม นี่ครับ หมายนี้เฮาใส่ไว้สามหลังครับผม นี่ครับ ตุ่มเฮา แล้วก็อยู่พุ้น อยู่พุ้น สามหลังครับผม หมายนี้ แล้วก็จะไปอีกหมายหนึ่ง พุ้น ข้างในพุ้นครับผม โอ้ย โอ้ย หลังแรกมีแต่อีปูพี่น้อง โอ้ย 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 หลังนี้ก็มีแต่ปู หลังนี้ก็ถืกปูครับผม โอ้ย ปูเข้าแล้ว ปลาไหลมันก็บ่กล้าเข้าแล้วเนาะ มันมีปลาไหลมันก็บ่กล้าเข้าแล้วครับผม หลังนี้บ่มีหยังเลย หมายนี่สามหลังฟ้าวเบิดทั้งสามเลยพี่น้อง โอ้ย ฮอดหมายที่สองแล้วพี่น้อง โหครับ ตุ่มอยู่ในๆ ครับ น้ำยังไหลอยู่ครับผม โอกาสได้ตัวนี่คือสิน้อย นี่ครับ ตุ่มหู เบิ่งนำกันครับผม หมายแรกสามหลัง ฟ้าวลวดเลย ได้แต่อีปู หมายนี้เป็นจั่งใด อุ้ย ป๊าด บาดนี้พี่น้องเอ้ย ปืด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  อนาคอนดาตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับผม ป๊าด พี่น้อง สองแต้มครับผม บักใหญ่เลย เดี๋ยวให้ฟ้าวออกเด้อ พี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ จังครับผม หลังแรกของหมายนี่ ง่าดอกบัวเขาทำงานครับผม ไปลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังที่สองพี่น้อง โอ้ย หลังที่สองก็มีแต้มเหมือนกันครับผม ปลาไหลตัวหนึ่ง โอ้ ใส่งามครับผม นี่ก็มาคุ้นจังหน่อย ครับ โอ้ ปลาไหลมันอยู่ไม้พี่เติ้น ยังกี่โตครับผม ที่สามครับผม ของไม้นี่ สองหลังห้องหมานแล้วครับผม ที่สามจริงเด้ โอ้ย เข้าได้ยังดี โอ้ย ตาย ไอ้ตะเมียงกินโต โอ้ <laughs> ที่สามเฝ้าครับผม ที่สี่เหรอเด้ โอ้ย อีกแล้วพี่น้องเลย โอ้ย บักใหญ่เลยครับผม โอ้ มีแต่โตงามครับไม้นี่ ปลาไหลมีตัวงามครับ โอ้ มาแล้วครับผม เงาอาดลาดเลย เงาบ่ตุ่มเลยพี่น้องพุ่นนะ เฮ้ย ที่ห้าครับพี่น้อง โอ้ย เฝ้าได้จังได๋ ถึงแต่แมงขี้โต โอ้ แมงอันนี้ปลาไหลย่านขนาดเลยครับเนี่ย แมงอันนี้ ปลาไหลบางตัวนี่บ่กล้าเข้าเลยครับผม แต่แมงอันนี้เข้า โอ้ย เศร้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เจอแมงขี้โตอีกแล้ว นี่ครับ ที่เท่าใดแล้วบุญพี่น้อง โอ้ย เฝ้าครับ เฝ้า เอ้า เข้ามาในที่มันบ่มีปลาไหลติ โอ้ย โอ้ย มีแต่ฟ้าวแต่ฟ้าวแท้ ที่แรกคือยังคือ โอ้ย เข้ามาในหม่องฮกๆ นี่บ่มีปลาไหลเลยพี่น้อง โอ้ย หลังนี้ดู จั่งใด๋ ฟ้าวคักฟ้าวแน่แท้ เว้ย บัดนี้ ปลาไหลอิหยังคือเป็นตัวจังซั่น <laughs> เนี่ย หัวสอดพอบอกมานี่พี่น้อง เฮ้ย งูปลาน้อย <laughs> นี่งูน้อยตัวหนึ่งครับผม เห็นบ่ <laughs> โอ้ย หลังสุดท้ายครับผม หลังที่รีวิวพี่น้องเบิ่งวันตัน สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใดน้อ โอ้ย นี่เด้ โอ้ ที่นี่แม่ โอ้ ฟ้าวหลาย แต่ว่าได้มีแต่ตัวงามพี่น้องผม โอ้ ปลาไหลไม้นี่ ตัวงามคักครับผม แนวอัดลัด มามันหลังสุดท้าย บักใหญ่เลยพี่น้อง ไป สรุปผลงานกันครับผม ครับ พี่น้อง สรุปผลงานกันครับผม อันนี้ฟ้าว อันนี้ฟ้าว โอ้ย ฟ้าวหลายครับผม เนี่ย เตรียมสี่หลัง เพราะว่านี่เตรียมสวยๆ อยู่ครับผม ตัวงามพี่น้อง ปลาไหลไม้นี่ ครับ สองแต้ม โอ้ อันนี้ก็แต้มหนึ่ง หลังนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับผม สองแต้ม มีแต้มใหญ่ๆ พี่น้อง น่าจะโลกว่าครับผม หนักอึ้งตึงเลย มันเกือบ 2 โลพุ้นบุ้นเนี่ย ปลาไหลมีตัวใหญ่ครับผม พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับผม จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ โอ้ มีตัวใหญ่พี่น้อง